วันนี้ครับเราจะมาทำหม่าล่ากินกันทั้งบ้าน NT เลยครับคนที่ไม่กินหม่าล่าคนที่ไม่กินเผ็ดจะสามารถกินได้หรือเปล่า เป็นไง มาชิมดูครับ
พี่เสือมาแล้ว พี่เสือมาแล้ว
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนมาวันนี้ครับเราจะมาทำหม่าล่ากินกันทั้งบ้าน NT เลยครับพี่เสือก็ไปสั่งนะครับหม่าล่าที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับผมนั่นคือเป้ยหม่าล่านะครับนี่ของน้องอาเมนะครับตัวนี้นะครับก็ไปสั่งมาทุกคนน่ากินมากคือเห็นรีวิวคือโอใจไม่ได้จริงด้วยความที่เราเป็นคนที่ไม่กินหม่าล่าด้วยเลยอยากจะลองสักครั้งครับว่าแบบจะกินได้ไหมจะแบบเหมาะสำหรับคนที่ไม่กินหม่าล่าได้ไหมที่คนที่กลัวเผ็ดได้ไหมจะกินได้ไหมวันนี้จะมาลองให้ดูนะทุกคนนะมาเราไปดูกันครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนี่พี่เสือแอบเปิดไปแล้ว1 2นี่นะครับไปดูใน TikTok ได้นะครับใครอยากดูคลิปสั้นๆนะไปดูครับว่ามีอะไรบ้างนะเปิดออกมานะครับอัดมาเต็มมากแล้วราคาแบบโคตรถูกอ่ะสำหรับแบบ1ซองเนี่ยกินได้ทั้งบ้านอาจจะไม่หมดด้วยนะทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูกันมีอะไรบ้างตัวนี้นี่อันแรกนะครับจะเป็นรากบัวนะครับนะอันนี้นะครับจะเป็นนะเรียกว่าอะไรอ่ะเห็ดหอมหรอแล้วก็ฟองเต้าหู้นะครับเห็ดหอมแล้วก็ฟองเต้าหู้ครับตัวนี้แล้วก็จะมีนี่ครับจะเป็นเส้นแล้วก็นี่จะเป็นซอสหม่าล่าครับทุกคนตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าคนที่ไม่กินหม่าล่าคนที่ไม่กินเผ็ดจะสามารถกินได้หรือเปล่าวันนี้นะครับพี่เสือจะหม่าล่าหม้อไฟแบบเตาถ่านกับบรรยากาศแบบนี้ทุกคนนะบรรยากาศแบบเย็นๆธรรมชาติข้างหลังนะครับเย็นมากตอนนี้เหงื่อแตกโซกตอนนี้เหงื่อแตกโซก แล้วเดี๋ยวจะทำแบบหม้อเป็นเตาถ่านแล้วก็จะมากินกันทั้งหมดเลยนะครับใน NT นะมาชิมกันทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคนมาอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์พี่เสือด้วยหรือถ้าใครสนใจก็นะครับไปตามดูใน TikTok นะครับพิมพ์คำค้นหาเลยนะครับช่องน้องอาเมหรือว่าพิมพ์ว่าเป่าเป้ยหมาล่าก็ได้นะครับน่าจะมีนะครับแต่ว่าต้องรีบหน่อยนะเดี๋ยวสั่งไม่ทันเพราะขายดีมากทุกคนตัวนี้ไปเราไปเตรียมของกันดีกว่านะครับวันนี้พี่เสือจะใส่เมนูทะเลลงไปใส่หมูสามชั้นลงไปเพิ่มอีกโอ้โหบอกเลยว่าสุโกยแล้วจะไปตามน้องๆมากินด้วยกันนะครับไป กล้วย ตีนะตีนะเดี๋ยวโดนตีไปอย่าดื้อ มาครับทุกคนเราก็ตั้งกระทะเลยนะครับผมนี่กระทะเตาถ่านนะทุกคนนะเราก็ทำการเทซอสหม่าล่าเขาลงไปเลยนะครับนี่ ใส่สักครึ่งหนึ่งนะครับนี่นะครับเราก็ผัดเลย อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ อุ้ยทำไมหอมอย่างเงี้ย ผัดนี้เลยอุ้ยหม่าล่าหอมมากเดี๋ยวเราทำการเอาน้ำเทใส่เลยนะครับเป็นน้ำดื่มนะ เดี๋ยวรอให้น้ำหม่าล่าเดือดนะครับ หอมมากนี่คือการรีวิวจากคนที่ไม่กินหม่าล่านะครับหม่าล่าคือเวลาไปกินหม่าล่าที่เป็นไม้พี่เสือก็ไม่ให้เขาใส่พริกหม่าล่าเลยแล้วทุกคนที่เคยเห็นพี่เสือกินหม่าล่ากันปะไม่ได้ใส่พริกหม่าล่าเลยครับอาจจะมีหม่าล่าจากน้ำซอสหม่าล่านิดๆเวลาเขาราดหม่าล่าที่เป็นไม้ๆอ่ะอันนั้นอ่ะใช่เคยกินแต่ไม่เคยกินแบบอย่างเงี้ยไม่เคยกินเวลาไปกินซุกี้หรืออะไรที่มีน้ำซุปหม่าล่าก็ไม่เคยกินหม่าล่าเลยครับอันนี้คือได้ลองครั้งแรกละคือแบบดูรีวิวจนอดใจไม่ไหวอ่ะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะใส่ฟองเต้าหู้ลงไปนะครับจะมีฟองเต้าหู้แล้วก็เห็ดหอมนะครับดูสิใส่ลงไปเลยได้ไหมอ่ะ ใส่ไปเลยได้ไหมมันเริ่มเดือดแล้วอ่ะใส่ลงไปเลยนะ นี่ครับอุ้ยแพ็คมาดีมาก แพ็คอะไรดีขนาดนี้ก็ต้องดีเลยเนาะเขาซีลมาดีมากเลยครับ ใส่ไปเลยทุกคนนี่ เป็นฟองเต้าหู้แล้วก็เห็ดหอมนะใส่หมดเลยแล้วกัน ใส่หมดเลย ว้าวโอ้ นี่ครับแล้วคนเลยอุ้ยคนดูสิน่ากินมาก ดูครับ แล้วข้างในซองเขาก็จะมีรากบัวมาให้ด้วยครับใส่ไปเลย นี่อันสุดท้ายนะครับที่ได้มากับแพ็กเกจนะครับจะเป็นเดี๋ยวไปแกะดูพร้อมกันนะน่าจะเป็นเส้นนะเท่าที่ดูรีวิวมานะครับนี่ทุกคนนี่ครับเป็นเส้นบุกนะใส่ไปเลยอย่างนี้เลย ว้าว ใส่เลยนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาหมูสามชั้นใส่เลยนะครับอยากใส่อะไรก็ใส่นะนี่หมูสามชั้นใส่ไปเลยนี่ครับแล้วก็มีกุ้งด้วยครับนี่กุ้งนะ ใส่กุ้งไปเลยอยากใส่ผักอะไรก็ใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าพี่เสือลืมไปซื้อผักมา ตอนเนี้ยหน้าตาน่ากินกลิ่นคือหอมเหลือรสชาติแล้วแหละว่าจะผ่านหรือเปล่านะเรากินแบบไม่ปรุงอะไรเลยนะซื้อมาแบบไหนก็คือเขาจะเป็นแบบนั้นเลยไม่ได้ปรุงอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้พี่เสือใส่หม่าล่าไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่พวกกุ้งหมูสามชั้นไปเยอะมาก เอ้าไอ้ลัง เสร็จแล้วเนี่ยมาชิมดูชิมดู โคตรอร่อย หุย
อะไรอ่ะ
หม่าล่าหุยน่ากินนะ
โอ้อร่อยไหมเนี่ย
โอ้โห ชิมก่อนชิมก่อนอ่ะชิม เป็นไง
อร่อยอร่อยอร่อย
เนาะ
ระดับภัตตาคาร6 ดาวอ่ะ
ไม่อันนี้เอาแบบไม่ไวคืออร่อยจริงคือไม่อันนี้
อร่อยอันนี้อร่อยจริง
คือไม่ได้ปรุงเลยนะ
ใช่
ใช่นี่คือพี่ไม่ได้ปรุงเลยโหยเอางี้ เราตักไปให้คนอื่นชิมเลยไหมตักใส่ถ้วยไปให้ชิมเลยปะเอออร่อยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเลย <laughs> หิวข้าวอ่ะเฮ้ยเหมือนหิวอ่ะเฮ้ยทุกคนไหนพี่ตัก
ซื้อมากี่บาทพี่
239กินทั้งบ้านไม่หมดนะเนี่ยหมดเองว่าหมดไหม
ไม่หมดเยอะจัด
239เออ
ซื้อหมูซื้ออะไรมาใส่นิดเดียว
เอาง่ายๆคือแบบไปกินหมูกระทะชุดหนึ่งแม่ง500แล้วอ่ะอันนี้ไม่ถึงนะพี่เสือเนี่ยดูดิหมูอ่ะซื้อหมูมา78 บาทหมูเหลืออีกครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วแบบ
โอ้
เฮ้ยมาเดี๋ยวพี่ตักให้
ชอบชอบชอบอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
มาทุกคน มีเส้นด้วยนะเนี่ยดูดิ โหเอาน้ำไหมเอาน้ำมาด้วยเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้
ไหนดูใกล้
นี่
เป็นไง
ร้อน
ร้อน
อร่อยเฉย
เจ๊เค
เจ๊โค
ไม่อร่อยจริงปะเดี๋ยวผมขอย้ายที่ก่อนนะทุกคนตรงนี้มันเริ่มมืดแล้วทุกคนดูดิ มาทุกคนขอย้ายนะครับพอดีข้างนอกมันมืดแล้วปา
จะไป
มาทุกคนเสร็จแล้ว โหอย่างหอมอ่ะ นี่ดูคนดูโอ้โหมานั่งนี่นั่งนี่
ใช่ไหม
นี่แหละเมื่อกี้ชิมน้ำไปแซ่บเดี๋ยวเหลือพวกนี้เฮ้ยมันเหม็นนะ
เหม็นจริง
งานมันทั้งวัน ลุยเลยดีกว่าเนาะแบบบ้านๆนะขอซิมเบิ้งนะครับพี่น้องครับ
อยากลองเส้นเนี่ย นี่
เอาเลยอุ้ยมือสั่นเลยอ่ะหิว
นะ
ไหนลองดิอันนี้คือเขาเรียกอะไรอ่ะ
เส้นบุ
นี่เห็ด
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนเหรอใช่เหรอ
ไม่รู้
เห็ดหลินจือ
คือเอาจริงนะผมไม่กินหม่าล่าเพราะว่าผมอ่ะไม่กินเผ็ดอันนี้คือการกินหม่าล่าครั้งแรก
อร่อย
แล้วห้ามซดใช่ไหมบัง
ไม่รู้ซดได้นะไม่รู้นะ ไม่รู้
ซดมาจากไหนไม่รู้
ไม่รู้เห็น TikTok เขาบอกว่าห้ามซด
กินเถอะ
โดนโกหกแน่เลยว่ะ
เขาห้ามซดไงเดี๋ยวมันจะอร่อยมาชิมดูครับ
เส้นอร่อยนะ
ผมไม่สนแล้วนะ
อร่อยใช่ไหม
ยังแค่
เฮ้ยอร่อยจริง
อร่อย
อันนี้ผมไม่ได้อวย ผมพูดจริงๆก็คือตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ย
มันจะเผ็ด
เราอาจจะต้องปรุงเพิ่มนึกออกไหมคือต้องใส่นู่นใส่นี่อันนี้ถือว่าเป็นรสชาติที่น่าจะอยู่กลางๆที่แบบกินได้ทุกคนนะ เอาจริงบ้านเนี่ยไม่มีใครกินเผ็ดเลยพี่ปาก็ไม่กินเผ็ดแต่ว่ากินเผ็ดกว่ากับพี่เสือมีพี่
กินได้ประมาณนึง
ใช่แต่พี่แกตีเนี่ยไม่ได้เลยแบบ
ไม่สนชีวิตแล้วตอนนี้
อันนี้กินได้คนไม่กินเผ็ดกินได้ อร่อยอ่ะ มีหมูด้วยเนี่ย ซื้อหมูมาใส่เพิ่ม โอ้โห รู้ไหมทั้งหมดที่ใช้งบเท่าไหร่ ไม่เกิน300กินหมูกระทะ
รวมกุ้งเลยเหรอ
รวมทุกอย่างแล้วไม่เกิน300หมูเหลือครึ่งหนึ่งในตู้เย็นน่ะ กินได้ทั้งบ้านเอาจริง
มันเยอะจริงนะเนี่ย
ซื้อหมูกระทะมาชุดหนึ่ง500ละ อันเนี้ยคุ้มลองเลยกินได้ตอนแรกถ้าเกิดว่าจะแนะนำให้คนที่ไม่กินเผ็ดอะไรเงี้ยตอนเนี้ยไม่กินเผ็ดก็กินได้นะ
ไม่ถ้าใครไม่กินเผ็ดอ่ะอันนี้พี่ใส่ไอ้พริกมันเยอะไง
แต่หมดเลย
ใครไม่กินเผ็ดอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าขนาดใส่หมดมันก็ยังไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นนะ
ใช่
ใครที่แบบไม่กินรสเนี่ยก็ใส่ทีละน้อยๆเนาะเติมไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่เติมได้แล้วก็ใส่อันนี้คือพี่กินกันแบบกี่คนนะเนี่ย5-6 คนไงก็เลยใส่หมดเลย
อร่อยนะ
เนี่ยเขามีรากบัวให้ด้วยนะชิมรากบัวนี่
ไม่ไง
อร่อยกินได้มันคือผักทำให้รากบัว เหมือนเผือกอ่ะ
โอ้
แล้วแต่ชอบนะใครอยากใส่อะไรแบบทะเลเส้นเขาก็โอเคอ่ะแต่หม่าล่ามันจะมีความชาลิ้นปกติป่ะใช่ไหมอันนี้มีนิดนึงมีนิดนึง
คุ้มไหมเนี่ย
คุ้มอันนี้ให้คุ้มเพราะว่า239 บาทใช่ปะประมาณ200นิดๆอ่ะ200อ่ะ
ถูก มันเยอะด้วย
ทั้งหมดเนี่ย ใช่ไอที่บอกว่า300เนี่ยคือรวมซื้อหมูมาเพิ่มซื้อกุ้งมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เพิ่งใส่หมูนะกำลังดีนะ
สวยเลยอ่ะ กินได้ทั้งบ้าน
อืม
อร่อย
ตีมาชิม
ครับพี่
ตีมาชิมดู
ทีเด็ดไหม
ทีเด็ดเลย
เนี่ยอร่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาผม
โอเส้นให้มาเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เส้นบุกเขาเรียกเส้นบุกอันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
รากบัว
อ๋อ
ใช่
เออเว้ย
รากบัวอร่อย
พี่ตีอย่ากินเยอะนะ เพราะว่าหมาล่าเนี่ยมันชาลิ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยแต่ว่าอันนี้เจ้านี้ดีเพราะว่ามีน้ำมัน
ไม่มีน้ำมัน
ได้ไม่มีน้ำมัน
หมาล่ามีน้ำมันด้วยเหรอ
ไม่มี
มีเนี่ยมันก็เป็นมันเนี่ย
เออว่ะมันจะชานิดนึงอ่ะมันชาเลยอ่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มันชา
ปกติของหมาล่า
ไอ้เหี้ยผมหมาล่าเจ้าอื่นเวลาผมกินมันก็ชาลิ้นนะไอ้เหี้ยผมชาขาเลยตอนเนี้ยขาไม่รู้สึกเลยพี่เสือ แทบขาดอ่ะ
หมา ตัดทิ้งมากเลย
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยเลย
ไหนลองไหน
ไอ้เจมส์อย่าเอากุ้งไป
ไม่คือในความจำของพี่อ่ะพี่คิดว่าหมาล่ามันเผ็ดเว้ยพี่กินมามันเผ็ดกินไม่ได้ไม่เคยกินแล้วมันกินไม่ได้ไงไอ้ที่หมาล่าที่มันอยู่ในไม้อ่ะ มันไม่เหมือนกันเว้ย
เออมันอาจจะไม่เหมือนกันหมาล่าที่เป็นชาบูกับหมาล่าที่เป็นหมาไม่รู้นะผมว่ามันอาจจะไม่เหมือนกัน
อันนี้มันหมาล่าเนี่ยในมาม่าที่มันต้มนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ที่มันแบบซาซาดิน
ไอ้มันมาล่า
โอเค มุกไหนวะน่ะไอ้เหี้ยโอ้นี่เต้าหู้ขอลองกินบ้างนี่มันเป็นไง
อเมริกาปื้อเลยอ่ะ
เดี๋ยวคนก็ถามอีกไปสั่งอะไรที่ไหน
สั่งได้ที่
ไปค้นหาเลยหมาล่าเป่าเป้ยใน TikTok
ไม่หาอย่างนั้นผมว่าหาเจอยากพิมพ์เป็นอามี
ช่อง TikTok อาเมเจอเลย
ได้ โอ้ยแน่นอน
ไอ้หน้าตาก็จริงจังเลย ไม่รู้จัก
อร่อยอร่อย
เปิดใจเลยเปิดใจกินหม่าล่าครั้งแรก เฮ้ยฟองเต้าหู้มันเหมือนไข่เจียวเลยว่ะ
ผมอยากลองกินไหน
อร่อยนะอร่อยอร่อย
เจมจะไปลอง
ไอ้ฟองเต้าหู้นี่เหมือนฟองน้ำปะ
ไม่ใช่ ลองหาก่อน
มุกพ่อมึงอะมุก
I'm so sorry.
ฟองมุก
มันมีความชานิดหนึ่งแต่มันไม่เผ็ดว่ะรู้สึกว่ามันก็แบบนิดๆอ่ะแบบนิดๆเลย
หิวเนี่ย
นี่กุ้งที่ไหนอ่ะกุ้งจากเขาเหรอหรือกุ้งตลาด
เรากุ้งเรา
ไม่ปอกเปลือกด้วย
ไม่ปอก
สุด
เทเลยแต่ล้างแล้วล้างหมดแล้ว
กินน้ำเปลือกได้ไหม
กินได้พี่กินนะมันมีแคลเซียมไง
ผมกินนะ
ทำให้ฟันแข็งแรง
ทำให้ฉลาดขึ้นว่ามันกินไม่ได้
คือฟันพี่แข็งอ่ะแล้วพี่ก็
ผมกินเฉยๆขี้เกียจปอก
ทาน
ฟันพี่เสือแข็งเหรอ
แบ่งย่ากินได้ไหมแบ่ง
โอ้ยอยากจะให้กินเปลือง กินได้กินได้แต่ไม่ต้องกินหรอกเปลือง
นี่กูนึกว่าจะคิดดีกับย่า
เนี่ย
อร่อย
อืม เยี่ยม
เดี๋ยวส่งไปให้หัวฟ้ากินด้วย
ติดตัวเอง ส่งไปรายงานเขา
อร่อยจริงอร่อยจริง
เขาคงมีความสุขนะ
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ไอ้นางกระพุน
ใช่เหรอ
ดูว่าแพ้
ใช่ป่ะ
แมงกะพรุน
เก่ง ดูดิ
สุดยอด
แน่ๆเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยว ขอตัวไปกินก่อนครับไปแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์นะครับ
ไปบ๊ายบายดูดิ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับผมมีช่องนนทวัฒน์ NT
บ๊ายบายคนดูครับ